สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เราก็มากินข้าวกันนะคะ พี่น้อง กับข้าวเจ๊ตุ่มมีวันนี้มีอะไรมั่งคะ มีแกงมะเขือค่ะ แกงกะทิมะเขือใส่หมู แกงมะเขือใส่หมู แกงกะทินะคะ ก็มีป่นค่ะ ป่นปลาทู ผักค่ะ ถั่วเราปลูกเองนะคะ นี่คือถั่วเราปลูกเอง มีอยู่สองกอ โอ้ ได้กินทุกวัน วันเว้นวันเก็บ ถั่วเราปลูกเองนะคะเนี่ย ดู โปะเอเปะ ดูฝักยาว ถั่วฝักยาวยาวจริง <laughs> แล้วก็ห่อหมกค่ะ ห่อหมกหน่อไม้ พี่ตุ่มทำเรียบร้อยแล้ว ยังไม่ได้ลงคลิป ทำเองนะคะ หมกหน่อไม้เนี่ย แต่ไปเผลอลบคลิปคลิปหนึ่งเจ๊ตุ่มกู้ขึ้นมาไม่เป็น รอลูกสาวมากู้ให้ เดี๋ยวค่อยชมนะคะ ก็มีต้มจืดค่ะ ต้มจืดวุ้นเส้นรวมมิตร หมูสับ น้ำพริกปลาทู ป่นปลาทูนะคะ แกงกะทิมะเขือ แล้วก็หมกหน่อไม้ ใบยอ กินข้าวด้วยกันนะคะ ทุกท่านอร่อยอร่อยนะคะ แกงมะเขือค่ะ ป่นปลาทู อร่อยอร่อย อันนี้เจ๊ตุ่มใส่พริกดิบกับพริกเขียวกับพริกแดงนะ ผสมกันตำป่นปลาทู น้ำปลาร้า ถั่วฝักยาวจิ้มกับผักกาดขาวนะคะ ผักกาดขาว ห่อหมกหน่อไม้ อันนี้ห่อเองทำเองนะคะ ใส่ใบยอค่ะ ใบยอห่อ ต้มจืดนะคะ ต้มจืดหมูสับ วุ้นเส้น เต้าหู้ ขอบคุณนะคะ ทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ